ເອົ້າ ເຮັດຫຍັງມື້ນີ້? <laughs> ແຕ່ລະມື້ບໍ່ໄດ້ພາກັນຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານ ອອກແຕ່ໄຮ່ແຕ່ນາ. ເຮັດອີສັງລະນີ້?
ດັງໄຟ ດັງໄຟ.
ໂອ້ຍ ດັງໄຟ ລົມ
ລົມເປັນລົມ ເຊົ້າອອກກ່ອນ.
ນີ້ມັນລົມມາເລີຍ.
ໃຫ້ມັນຕຸ່ມເອງມັນຫັ້ນນະ ແລ້ວໃຫ້ມັນອັນນັ້ນເອົາ.
ເອົາໄວ້ ໄວ້ ພວກມັນເຂົ້າ
ອ່ະ ຣີວິວການດັງໄຟແບບມີລົມ.
ໄມ້ເສືອມັນເອງ.
ຊິຕິດຢູ່ບໍ່ເດ້ມື້ນີ້? ເມນູມື້ນີ້ຫຍັງ?
ປີ້ງໄກ່
ປີ້ງໄກ່
<laughs> ກັບຕຳບັກຮຸ່ງ.
ຕຳບັກຮຸ່ງ
ຕຳບັກຮຸ່ງເລີ່ມ ກິນກັບປີ້ງໄກ່ກັບເຂົ້າປຸ້ນ. ແຕ່ໄຟຈັກຊິຕິດຫຼືບໍ່?
ຢາກວ່ານາງກາຕູນນາງເງືອກ.
ນີ້ ມີແວວຂຶ້ນມາແລ້ວ. ອ່ະ ຕັດໄປຕອນໄຟຕິດ. ຕິດແລ້ວ ຕິດແລ້ວ ເກືອບຊິບໍ່ໄດ້ກິນ.
ບໍ່ຄາເກືອບນີ້ເນາະ.
ກັບບໍ່ຄາເກືອບໄດ້ແລ້ວແຫຼະ ໄດ້ພາກັນຫົວເບື່ອອີກແລ້ວເນາະ.
ເອີ
ນີ້ ອາຫານຈານຫຼັກ ເມນູຫຼັກມື້ນີ້ ເອືອບມາຄັກແນ່ ວັດຖຸດິບຫຼັກ. ມື້ນີ້ປ່ຽນບັນຍາກາດ ປ່ຽນຖຽງນາ. ໂຢ ໃສ່ເລີຍ ໃສ່ເລີຍເມນູຕຳຫຸ່ງຈ້ະ.
ຢູ່ໃນຖົງໜ້ອຍ.
ຖົງໜ້ອຍບໍ່?
ຖົງຊິໄປຮຽນ.
ໂອ້ ຄັກຂະໜາດນະ ແນວຈຽວມາກເດ້.
ຂະໜົມ.
ໃຫ້ມັນເປັນຖ່ານກ່ອນ ແລ້ວເຮົາຈະປີ້ງ.
ອ້າວ ລໍ ລໍ ລໍໃຫ້ມັນເປັນຖ່ານກ່ອນ. ດີ
ເອົາຄົນອື່ນກໍບໍ່ໄດ້.
ເຮະ ເຈົ້າເປັນຄົນຈັບຂຶ້ນມາເດ້.
ໃຫ້ເລັກປີກ
ເມນູຫຼັກມື້ນີ້. ໃຫ້ກ້ອງກໍບໍ່ໂຟກັສອີກເດ້.
ບໍ່ສູ້ຊີວິດຂະໜາດ. ເລັກປີກ
ເລັກປີກກໍມີ ບໍ່ໄດ້ເອົາວ່າ.
ປີກສະຫຼັດເດ້ນີ້.
ບໍ່ ເລັກປີກເຮົາຢູ່ໜ້າ
ເນາະ ຕົວນີ້ໄດ້ເນາະ.
ເອີ ນັ້ນນີ້ແຫຼະ.
ມັນໄດ້ ມັນໜ້ອຍເດ້.
ເອີ ໃສ່ໄດ້ຕອກເຮົາ.
ດຽວກໍຕີປີກ
ຈັບ ຈັບ
ຕີຕີນມັນອອກ. ຕອກບໍ່ມີເດ້. ດັງໄຟ
ມີສອງໄມ້ເດ້ເນາະ ຫຼືສາມ ສາມເນາະ ມີອັນໜຶ່ງ.
ຕາໂຫຼດເດືອນໜຶ່ງ.
ເບິດບໍ່ເຫັນ.
ໄຟກໍກຳລັງຕິດ ວຸ່ນວັນວຸ່ນວັນ.
ໃສ່ດີອັນໜຶ່ງເປົ່າ ບໍ່ມີອັນນັ້ນ ຕີອັນໜຶ່ງ.
ເອີ ໃສ່ຊ້ອນສອງອັນນະ. ເອີ ນີ້
ໂຢ
ໂຢ
ເຮັດໄດ້ວ່າຕົວມັນໃຫຍ່ອີ່ຫຼີ.
ເອົາອີຫຍັງຊັ້ນມັດບາດນີ້?
ອູ້ ໃຫຍ່ລະຄັກ.
ແນ່ຊິມັດໄດ້ມັນ.
ໄກ່ KFC ມີພິກໄທດ້ວຍ.
ໂຕເຈົ້າກໍໄປຈູດ ມັນບໍ່ມີຫຍັງ ໂອ້ ຕໍ່
ນີ້ເນາະ ໃສ່ໄດ້ເນາະ ນີ້ເນາະ.
ເອີ
ເລັກປີກເຮົາຢູ່ເທິງບໍ່ມີບໍ່?
ອຸ້ຍ
ອືຫື ໝາກປິກ.
ຈັບ ຈັບ ຈັບ
ຈັບ ຈັບ ຈັບ ຄົນຖືນີ້ກໍໄດ້.
ພໍດີຄົນຖື
ໄດ້ນະ ເບິ່ງຣີວິວ ມາເຖາະ ມີແຕ່ແນວພິກ ມັນກໍຊິຢາກນຳຢູ່ບໍ່ໄດ້. ອີກນ່ອງໜຶ່ງນະ ເອົາອອກມາສອງນ່ອງກັບສອງປີກ. ຫາຍ ຫາຍ ຫາຍ
ໂຢ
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 ໂຢ ອັນນີ້ຄົນຈູໄຟອັນນີ້
ນີ້ເລກຄວາມສູງເລັກ.
จะเอาหยังมัดบาดนี่
สิ่งเล็กๆที่เอิ้นว่าความสุข
สิ่งเล็กๆมันเกี่ยวกันบ่ได้วะ หาเล็กลวดแล้วนะ นี่ ได้แนวเครียดละ
มีชามคน
บ่ยากนะออกหน้าเออบ่ฮักก็ได้นะ ถ้ามันฮักยากก็ได้ ยาวๆนั่นแหละจังคัก
ยังเดียวหนึ่งนี่
เด้ออกตัวนี้ก็ได้
นี่
นี่แน่อย่างอันหนึ่ง
เออเอาได้บ่ล่ะ นี่
ตาสแป
มันมืดเดี๋ยวรีวิวไหม มันมืดเมื่อกี้ เออทางนี้แจ้งดีเอ้ยยืนพีบหมู่เมื่อกี้เลย โซกล้องเบิ่งโซกล้อง นี่
ค่ายังไงอยู่อ่ะ
<laughs>
ปีงได้เลยละปีงได้เลย
มื้อนี้ประชากร ซับเก่า บ่มีไผเพิ่มเติมคนผู้เก่าเปลี่ยนแต่ชุดใหม่ซื่อ
บักมิ่นก็มาได้
เออก็มาอีกก็ตัวเก่าอีกตัวนั้นก็ <laughs> เจ้ามันไปไสล่ะ เอามาเบิ่งวิธีปิ้งเบิ่ง
ได้เลยบัดนี้
เจ้เพิ่นสิเป็นคนหับปิ้งมื้อนี้
บ่ห้าม
<laughs>
เป็นปีกเลยนะ
ถ่านติดอยู่บ่ล่ะติดอยู่แล้วเนาะ
ทานติดแล้วแต่บ่ฮู้ว่าสิค้ำได้ใดบ่มีอันนั้น อันยาว
ใช่
เกินว่ายังว่าเคียงบ่
เอาก้อนหินมาอีกหน่อย ดี เอาเบิ่งปิ้งได้บ่
ได้
โอเคสวยงาม
ต่ำเกินปุยมุ้ยบ่
โอ้ยนี่แหละมันจะสุกไว
น่ะ
อ่ะแต่ตัดภาพตอนมันสุกดู ชุบ สุกแล้วสุกแล้วบาดนี้ ว้าว สวยงามน่ารับประทาน นี่สุกแล้วหนึ่ง เบิ่งสีสัน กินกับตำมะรุงแซ่บๆนัวๆ ซีมก่อนบ่งับ <laughs>
เข้ามาเงียบนี้มาตลอด
เขียบหมูกับพระคะแล้วก็
อุ้ยกุ๊ก
ข้าวปุ้น
มาเด้อมาเด้อแสบดิ เงียบเลยค่ะ
อ่ะสี่กะสุกเลยมาพร้อมตั้งวงแล้วบาดนี้
ขอบตั้งวงแล้ว
อันนี้ห้อยนาก่อน
เลยเลย โอ้ คักลีลอ
มามา
คักลีลอ อ่ะไปสิลงมือก่อน
แม่แล้วบัดนี้
อ๋อขูดหมากกระทิน
กระทินหมากกระทินบ้านเจ้าเอิ้นหมากหยัง
สีสันหน้าตา คักลีลอ
เดี๋ยวไปดูกับแม่แล้วเหรอ หักลีโลอ่ะ ลงมือได้คอยลงมือก่อนได้คอยที่เขา
ลงมือลงมือ
อุ้ยตกเลยสิได้
นี่ครับเรา
แซ่บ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 มาเร็วมาเร็วมากินข้าว
เออไหม
ขอน้ำกันพี่น้อง นี่เด้
มาเด้อมาสวับปาล์มนำกัน เห็นมากันมาไล่แตกแล้วเนาะ ฉีกแล้ว ฉีกแล้ว
อยู่ไหนไว้ตัวน่ะ
<laughs> เอาเบิ่ง เอาเบิ่ง รีวิวเบิ่ง แซ่บบ่ปิ้งไก่นี่
แซ่บ ขี้มือล้วน
<laughs> เป็นไง เป็นไง แซ่บ หน้าตาแซ่บบ่นั่นน่ะ
น้ำหืม กินเด้
คักอีหลี เอา เดี๋ยว เดี๋ยว เอาเบิ่ง เอาเบิ่ง คำใหญ่ๆ แล้ว งับ อื้อหือ กรอบ กรอบอีหลี
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
<laughs> เอาเบิ่ง อันนี้แซ่บนำหมู่อยู่บ่ <laughs> แซ่บคือบ่แซ่บพวกนี้
พอกินนะ แซ่บ
แซ่บ อ่ะ สี่แซ่บ เอา แซ่บก็แซ่บบัดนี้ อ่ะ ขอจวดๆ ก่อนเนาะ แซ่บอีหลี เผ็ดบ่ รีวิวอาการตอนนี้เด้อ
แซ่บจนเกลี้ยงดิ แต่ก็เผ็ดนำ
อ้าย เอามาเบิ่งหน่อย
เอานะ ขอได้
น่ะ เบิ่ง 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 ผิดหม่อง หม่องน่ะแสงมันหน่อย <laughs> แหม มันมืด จังได๋ประมาณหน้าดำอีก อุ้ย แซ่บ แซ่บดี
แซ่บ แซ่บ
แซ่บดี แซ่บดี เอาเบิ่งเตี้ย คำใหญ่ งับ อื้อหือ
กำงับนี่ ว้า เผ็ด
เผ็ดจูดจ๊าด เบิดเลย ฮะ
เผ็ดคือได้อูยาได้
โอ้ย เผ็ด
เผ็ด ไผตำ
จัก
เจ้าของผู้นั่น
ไผ
ตำเอง
เผ็ดเอง
แซ่บเอง
เผ็ดเอง
เผ็ดเอง
ไผเอือบไก่
ขอ โอ้โห ดูดู
ทุกอย่างมีแต่แนวเผ็ดๆ โอ้ คำสุดท้าย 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 เออ อีกคำหนึ่ง คำหนึ่ง นี่ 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 ขนมจีนนี่
มาเบิ่งหน้า เข้ามาใหญ่นะ เผ็ดหลาย
เอาเบิ่ง เบิ่ง
อุ้ย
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 คุยตุ้ย เอาเบิ่ง เบิ่ง อื้อ
สุดยอด
สุดยอด เพิ่นว่า อันนั้นก็เผ็ดแฮงนะ ไปแล้ว เต้นแล้วบัดนี้ ວົງແຕກແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ເຜັດແຮງ. ເອີ ຕັ້ງນະ ເຜັດແຮງ. <laughs> ທາງນີ້ກໍນ້ຳລາຍປູມແລ້ວ.
ນ້ຳລາຍແຕກເລີຍດິ.
ອ້າຍ
ບໍ່
ມັກສະຕໍບໍ່?
ສະຕໍ ສະຕໍຫຍັງ?
ສະຕໍເບີຣີ.
ໂອ້ຍ ວິທີກິນໝາກກະທິນຄັກອີ່ຫຼີເນາະ.
ທັນໃຈ ທັນໃຈ. ມັນໄດ້ໜ້ອຍແທ້ວະ.
ເຜັດອີ່ຫຼີເນາະ.
ເຈ້ພໍກະເທີນ.
ເອີ ງູດລະ ງູດອີກຕິບັດນີ້.
ເຫັນບໍ່?
ເອົາເບິ່ງ ງູດເບິ່ງ ງູດເບິ່ງ.
ຫູດເລີຍນະ.
ເອີ ບັດ
ບໍ່ດຽວ
ນະ ຈັກອອກຫຼືບໍ່ໄດ້ບັດນີ້.
ອອກ ແຕ່ບໍ່ຫຼາຍ.
ຫັ້ນແຫຼະ ມັນແກ່ພໍກະເທີນ.
ເອີ ເຮັດ
ຫາຍ ຊິເຫາະບໍ່? ປິ່ນມາເບິ່ງ.
ຊອບເປີດຢູ່.
ກັນແທ້.
ວ້າ ກິນແລ້ວກໍຈັກຂີ້ມູກຈັກນ້ຳເອຍ ມີເບິດ.
ຂີ້ມູກຈັກນ້ຳຕາຕິ.
ເປັນຈັ່ງໃດ ກິນອີ່ມແລ້ວ?
ເຜັດ
ເຜັດ
ແຊບ
ນົວ
ເຜັດແຮງບໍ່ຕິ?
ເຜັດແຮງ.
ໄປໃສຕໍ່ບັດນີ້?
ໄປຫຼິ້ນນາແມ່ເຖົ້າ.
ເອີ
ຈັກໜ່ອຍເຮົາຊິໄປຫຼິ້ນນາແມ່ເຖົ້າ.
ຈັກໜ່ອຍເຮົາ ຈັກໜ່ອຍເຮົາ ເອົາມາໄໝ?
ຈັກໜ່ອຍເຮົາຊິໄປ ເອີຍ ບໍ່ແມ່ນ ວ່າໄໝ ມາຜິດເລີຍ ເຮົາຊິໄປຫຼິ້ນຖຽງນາແມ່ເຖົ້າເນາະ ຢູ່ພຸ້ນ.
ເອີ ບໍ່ໄດ້ປິດໄປດອກ ຢູ່ໃສກັບອັນນັ້ນແຫຼະ
ຢູ່ພຸ້ນ ໃກ້ໆພຸ້ນແຫຼະ. ລາວຖ່າຍຢູ່ເຮືອນແລ້ວຕອນນີ້ນະ. ຈົບ. ມີບໍ່ອ້າຍ ຊ່ວງນີ້ລະຂອງຂາຊອຍແດ່.
ຜິດແຜນບໍ່ໄດ້ໄປຊ້ຳ. <laughs> ເອົ້າ ເຈົ້າວ່າຊິໄປນາແມ່ເຖົ້າ.
ເອີ ບໍ່ໄດ້ໄປ.
ນີ້ກະຈົນຄ່ຳຈົນແລງແລ້ວ ຜິດແຜນບໍ່ໄດ້ໄປ <laughs> ກະມາຫຼິ້ນນຳເຮືອນແມ່ເຖົ້າອັນນີ້. <laughs> ອອກນາແຕ່ລະເທື່ອມີແຕ່ຫາເລາະນະ. <laughs> ເບິ່ງຜູ້ສະຕາດລົດຖ້າແລ້ວ. <laughs> ຖ້າໄດ້ຕິເຈົ້າ ຢ່າພາ ຢ່າພາ ຢ່າພາ. ເອົາ ຄຳຄົມຄົນລະຄຳ <laughs> ຄຳຄົມລະຄຳ. ອ່ະ ເມືອກ່ອນບາດນີ້ ຂັບລົດກ່ອນ.